สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรนะคะ เราจะเติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยค่ะ พร้อมแล้วมาดูกันเลย ในหน้า เจ็ดสิบห้า ข้อสอง พิจารณาการตวงแล้วเติมคำตอบและขีดเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งนะคะ มีภาพมาให้ตวงพริกป่นในขวดได้ แปด ช้อนชา นะคะ ดังนั้นพริกป่นในขวดมีปริมาตรกี่ช้อนชา ตวงได้ แปด ช้อนชาก็จะมีปริมาตร แปด ช้อนชา ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองค่ะ ตวงพริกไทยในขวดได้ สิบสอง ช้อนชา ดังนั้นพริกไทยในขวดมีปริมาตรกี่ช้อนชาคะ ถูกต้องค่ะ สิบสอง ช้อนชา มาดูข้อสามนะคะ ตวงน้ำตาลในขวดได้ เก้า ช้อนชา ดังนั้นน้ำตาลในขวดมีปริมาตรกี่ช้อนชาคะ เก่งมากค่ะ เก้า ช้อนชาค่ะ มาดูข้อสี่นะคะ พริกไทยมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำตาลกี่ช้อนชา พริกไทยนะคะ ในข้อสองมีปริมาตร สิบสอง ช้อนชา น้ำตาลในข้อสามมีปริมาตร เก้า ช้อนชา สิบสอง เป็นยังไงกว่าเก้าคะ สิบสอง มากกว่านะคะ ใส่เครื่องหมายถูกหน้าคำว่ามากกว่าเลยค่ะ มากกว่ากันเท่าไรเราก็ต้องนำ สิบสอง ลบ เก้า ค่ะ เก้า แล้วนับให้ถึง สิบสอง เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ สาม นะคะ ก็จะได้ว่าพริกไทยมีปริมาตรมากกว่าน้ำตาล สาม ช้อนชา ต่อไปนะคะ พริกป่นมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำตาลกี่ช้อนชานะคะ พริกป่นจากข้อหนึ่งมีปริมาตร แปด ช้อนชา น้ำตาลจากข้อสามมีปริมาตร เก้า ช้อนชา แปด เป็นยังไงกว่าเก้าคะ แปด น้อยกว่าเก้านะคะ น้อยกว่ากันเท่าไร เราก็ต้องนำเก้าลบด้วยแปด แปดแล้วนับให้ถึงเก้าค่ะ แปดแล้ว เก้า เหลืออีก หนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่าพริกป่นมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาล หนึ่งช้อนชา มาดูข้อห้านะคะ พริกป่น พริกไทย น้ำตาล อะไรคะที่มีปริมาตรมากที่สุด พริกป่น แปดช้อนชา พริกไทย สิบสองช้อนชา น้ำตาล เก้าช้อนชา แปด สิบสอง เก้า อะไรคะมากที่สุด สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรนั่นเอง พริกไทยนะคะ ก็จะได้ว่าพริกไทยมีปริมาตรมากที่สุด ข้อต่อไปนะคะ พริกป่น พริกไทย น้ำตาล มีปริมาตรน้อยที่สุด อะไรมีปริมาตรน้อยที่สุดคะ พริกป่น แปด ช้อนชา พริกไทย สิบสอง ช้อนชา น้ำตาล เก้า ช้อนชา แปด สิบสอง เก้า อะไรน้อยที่สุดคะ แปด ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรนั่นเอง พริกป่นนะคะ ก็จะได้ว่าพริกป่นมีปริมาตรน้อยที่สุด เป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะแล้วก็ถ้วยตวง ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.